เกดไม่มา
ไม่สบายอยู่นะตูนเกดไม่สบายอยู่
เป็นหวัด
ตอนแรกนึกว่าหนีเอาเอาพูดกันตรงๆตอนแรกนึกว่าหนีแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าก็ตอนนั้นมาออกรายการโหนกระแสคุณผู้ชมจำคุณเกดได้นะครับคุณเกดคือคนที่ไปแจ้งความว่าคุณดิวอริสราส่งพวกมามากักขังเธอไว้ในโรงแรม แล้วก็ทำร้ายเพื่อจะเอาเงินสามล้านกว่าบาทที่เอาไปซื้อดอลลาร์ปลอม
อืม
แล้วปรากฏ พอมาออกโหนกระแส
โดนจับโป๊ะอะค่ะ ที่สุดก็ไปยอมรับกับคุณกันจอมพลังว่าตัวเธอเนี่ยก็เอาเป็นว่าก็พออยู่ในวงการซื้อขายเงินปลอมบ้าง แต่ทีเนี้ยเคสเนี้ยค่ะ เคสที่มีเงิน สาม ล้านกว่าจากคุณดิวมาเนี่ยเนาะ เธอบอกว่าเธอรู้จักคุณชาญชาวจีนกับชายชาวผิวสีที่ถือดอลลาร์ปลอมมาแหละ แต่นึกว่าตัวเองเอาอยู่ แต่สุดท้ายเธอก็กล่าวอ้างว่าเธอก็โดนหลอกอีกทอดหนึ่งเหมือนกัน
อ่าอันนี้คือสิ่งที่เธอไปบอกกับคุณกันใช่ไหม
อ่า ใช่
ทีนี้ที่จะเป็นประเด็นของวันนี้ก็คือสน.ยานนาวาเนาะซึ่งซึ่งจะเป็นคดีที่เกดนี่ไปแจ้งความนะ
แจ้งความคุณดิวอริสรากับคุณโอ๊ตมนัสซึ่งเป็นบอดี้การ์ดของคุณดิวที่คุณดิวส่งมาพิทักษ์เงิน
คุณดิว
ไปแจ้งความสองคนนี้กักขังหน่วงเหนี่ยวกับร่วมกันกรรโชกทรัพย์
อืม ใช่ครับไม่ได้มีการแจ้งความชาญกับชายผิวสีที่เอาดอลลาร์ปลอมมาให้แต่เป็นการแจ้งความดิวกับบอดี้การ์ดโอ๊ต
อืม ค่ะ
วันนี้สน.ยานนาวาเขาเรียกสอบปากคำเจ็ดคนรวมดิวอริสราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนที่มาออกโหนกระแสเลยนะ
ใช
ใช่ไหม่ครับตัวหลักๆอ่ะตัวหลักๆก็จะมีก็จะมีเกตเนาะเอาเอาเอาทีมงานมีกราฟิกไหมเอาโบรกก่อนก็ได้โบรกก็จะมีผมจำชื่อก็จะจำไม่ค่อยจะได้แล้วเนี่ย
โบรกจะมีเกตนี่แหละค่ะ เกตชินแล้วก็เท็ดดี้
อ่านี่นี่นี่กลุ่มโบรกโอ้โหกราฟิกเรา
ดูตรงไหนก่อน
เกต
ชินเท็ดดี้
ชินเท็ดดี้ดิ
เหล่านี้คือโบรก
อ่าสามคน
อ๋อ อันนี้คือเขาทำประวัติอาชญากรรมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวงง
ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะงง
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
มันต้องเป็นกราฟิกเดิมอ่ะอ่ะอ่ะเอาจากอันนี้ก็ได้อ่ะอ่ะเกตชินแล้วก็เท็ดดี้สามคนขวานี่คือโบรก
อ่ะ ค่ะ
ส่วนสองคนซ้ายเนี่ยต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะนักลงทุนเหรอ
ก็เอาเอาง่ายๆว่าแมนกับบอสเนี่ยเขาก็รู้จักกับคุณดิวอริสราเนาะแล้วก็เป็นคนอยากเอาเงินมาลงทุน
อืม
โดยที่สุดท้ายแล้วมีการติดต่อไปหาคุณดิวเพื่อเอาเงินสามล้านสองมา
อ่า
ฉะนั้นก็เรียกรวมๆว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนก็แล้วกันคุณแมนคุณบอส
ใช่ เขาสน.ยานนาวาเนี่ยเขาก็เอาทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนนี้แล้วก็จะบวกกับ โอ๊ตมนัสซึ่งเป็นบอดี้การ์ด
เป็น ค่ะ
แล้วก็บวกกับดิวอริสรา
เจ็ดคนที่เรียกมา
เจ็ดคน เรียกมา
แต่
ปรากฏว่าคนแรกก่อนคนแรกที่มา คือโอ๊ตบอดี้การ์ดใส่สูทมาสวมแว่นตาดำมาใส่หน้ากากอนามัยมาไหนฟังเสียงโอ๊ตสิ
ดีครับพี่โอ๊ต พี่โอ๊ต มีข้อมูล มีประเด็นอะไรที่จะให้คือตามเดิมเลยไหมครับ ตามเดิม เอาไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมแล้วก็เอามาตามนั้นใช่ไหม
อืม แค่นั้นเลยสั้นๆนะคะ นี่คือก่อนที่จะไปให้ปากคำกับตำรวจ
อืมก็ไม่ได้กังวลอะไรไม่กังวลใจอะไรก็จะมาให้ปากคำก็จะพูดเหมือนเดิม
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพอสอบปากคำเสร็จก็ออกมาบอกยืนยันว่าเกดโกหก ที่ว่าไปกักขังหน่วงเหนี่ยวกันอยู่ในห้องไม่เป็นความจริง ทุกคนออกจากห้องได้ ปาร์ตี้ได้ไปซื้อของได้ มีเสียงช่วงนี้ไหมตอนออกมาแล้วอ่ะ
อืม
ไม่มีเหรออ่า
ไม่มีเหรอ อ่ะงั้นฟังอีกสักคนสองคนแมนไหมแมนนี่มาพร้อมกับบอสใช่ปะเข้ามาให้ปากคำสน.ยานนาวาแมนก็ยืนยันเนี่ยยืนยันไม่มีใครกักขังไม่มีอะไรเขากลับบ้านไปเขาก็กลับบ้านเขาได้อะ
ยืนยันว่าวันนั้นเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวไหมครับ
ไม่ครับ
เออแล้วเราเราให้เขาอยู่ที่นั่นเพื่อทำอะไรฮะให้เกดเขาอยู่
ช่วยกันแก้ปัญหาครับ ช่วยกันแก้ปัญหา
เป็นปัญหาอะไรฮะที่ที่มีอยู่ตรงนั้น
ก็คืนเงินไงครับคืนเงินเหตุการณ์ก็เหมือนกับที่ให้ไปในรายการโหนกระแส เดี๋ยวมันจะมีผลต่อรูปคดีหรือเปล่าครับก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่อยากเล่าเพิ่มก็คือให้ให้มันเป็นไปตามที่เล่าไปแล้วครับ
แล้วตอนแรกเรางงไหมเราคุยกันเองไหมว่าทำไมทำไมคุณเกดถึงออกมาพูดอย่างนั้นว่าเขาถูกกักขังถูกทำร้าย
งงครับ
ข้อมูลขัดแย้งกันหมดเลยใช่ไหม
งง ใช่ครับใช่ เพราะว่าความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
แล้วเงินจำนวนนี้มันอยู่ที่ไหนอะครับเราพอทราบไหม
ก็ต้องทำลายทิ้งอะครับเพราะว่ามันผมเองก็เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ก็ต้องทำลายทิ้ง
ใครเป็นคนทำลายทิ้งฮะ
ก็ผมเนี่ยแหละครับ
จากที่ได้มาจากดิวสามแสนห้าเฮ้ยสามล้านห้าแต่ว่าเอาไปจริงๆอ่ะแค่สามล้านสองอีกส่วนต่างสามแสนนะอยู่ที่ที่แมนเลย
ไม่ได้อยู่
ในเรื่องของเงินเรื่องของขบวนการอะไรต่างๆพวกนี้เราเราไปรู้จักไอ้คนพวกนี้อะไรได้ยังไงบ้าง
ไม่รู้จักครับมีแต่ทางคุณเกศเขาติดต่ออย่างเดียวครับ
คือผมก็ไม่ได้ค่อยได้ตามข่าวนี้เนาะเพราะหลังจากนั้นเราก็ตามการเมืองกันอย่างหนักหน่วงเนาะก็ไม่รู้ว่ามันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมานะ คือ มันมันมีข่าวออกมาในทำนองว่าแมน ตัด มาเอาค่าในหน้าสามแสนอีกนะ
อืม
จากเงินที่มาแชร์แชร์กันที่จะคืนดิวอะ
ค่ะ
เหมือนแมนไปตัดออกมาสามแสนอันนี้มันเป็นกระแสข่าวออกมานักข่าวก็เลยถามแมนเมื่อกี้
อ๋อ อา
แล้วก็สรุปไอ้ดอลลาร์ปลอมที่เราเห็นอยู่ในกระเป๋าอะอยู่ในกล่องเหล็กแล้วก็อยู่ในกระเป๋าสีเหลืองอีกทีอะ แมนเอาไปทำลายว่ะ
บอกว่าก็มันของปลอม
ก็เลยเอาไปทำลายอันนี้ก็งงอีก่
ใช
งงอีกแมนเอาไปทำลายทำไมอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
เขาอ้างว่าก็มันเป็นของปลอมแล้วคิดว่าก็ไม่ต้องใช้ทำอะไรแล้ว
เฮ้ย
แปลกนะ <laughs>
ถ้าเป็นเราเราจะเก็บไว้อย่างดีเลยหลักฐานสำคัญเลยนะ
แต่อะลองดูเพราะว่าตำรวจก็คือจะสอบทุกเรื่องนี้แหละ เพราะว่าตำรวจนะคะ บอกว่าวันนี้มันจะมีสองประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือที่มีการแจ้งความไว้แล้วเป็นคดีหน่วงเหนี่ยวกักขังกรรโชกทรัพย์เนาะที่เกดไปแจ้ง
ครับ
ก็เดี๋ยวจะดูว่าจริงหรือเปล่า
อืม
สอง เรื่องแบงค์ปลอมนี่แหละทางผู้กำกับสน.ยานนาวาท่านบอกนะคะว่าเดี๋ยวก็จะสอบไปให้ถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่มีการแจ้งความเรื่องหน่วงเหนี่ยวกักขังไม่เคยมีใครเคยพูดเรื่องแบงค์ปลอมดอลลาร์ปลอมอะไรเลยอยู่ดีๆไปโผล่ในรายการโหนกระแสฉะนั้นก็ต้องไปสอบทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืม
จากกรณีที่มีการแจ้งความไว้นะครับเมื่อเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอใช้ชื่อเล่นว่าคุณเกตนะครับได้มาแจ้งความไว้ว่าถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังนะครับ คราวนี้ ก็เข้าสู่กระบวนการสอบสวนสืบสวนว่า เรื่องราวเป็นอย่างไรจนกระทั่งเวลาประมาณสองทุ่มเนี่ยเราก็ได้เจอคุณเกตกับคนที่ปรากฏตามภาพมาด้วยกัน ก็ได้แสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบแล้วก็เชิญมาที่โรงพัก ปรากฏว่าพอเชิญมาปุ๊บเนี่ยพักใหญ่ก็ได้มีการ ซักถามให้ข้อมูลให้ถ้อยคำกันว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุที่เข้าใจผิดนะครับว่าไม่มีการหน่วงเหนี่ยวกักขังกันแต่อย่างใดนะครับก็ได้กลับไป จนต่อมาวันที่สามตุลาปีที่แล้วเช่นกันนะครับก็ได้มีการ คุณเกศก็ได้กลับมาแจ้งความว่าตัวเองถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังเรื่องดอลลาร์ปลอม
อ่ะขออภัยด้วยเวลาอันจำกัดนะคะเดี๋ยวจะตกประเด็นสำคัญคือ
ประเด็นที่ตูน มันเป็นการรวมตัวที่แบบ perfect match
คือประวัติอาชญากรรมของใช้คำว่าแทบทุกคนในแก๊งนี้ท่านผู้ชมคะมีประวัติฉ้อโกงยักยอกทรัพย์รับของโจรกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ยกเว้นแมนใช่ไหมยกเว้นแมนอ่า
ยกเว้นคุณแมนคนเดียวไม่มีประวัติถูกดำเนินคดีและไม่มีหมายจับส่วนคุณโอ๊ตหรือคุณมนัสซึ่งเป็นบอดี้การ์ดเนี่ยค่ะเจ้าตัวบอกว่ายอมรับนะมันมีเอ่อเคยมีคดียาเสพติดในครอบครองจริงอันนี้รับแต่ที่เคยถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงอ่ะเขาบอกว่าเออเป็นความเข้าใจผิดบอกว่าผู้ก่อเหตุในคดีนั้นนะชื่อนามสกุลเดียวกันกับเขานะแต่ไม่ใช่เขา
อืม
พอเลขสิบสามหลักเลขในบัตรประชาชนมันคนละเลขกันเดี๋ยวเขาจะไปร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยให้ลบประวัติเขาคดีนี้ฉะนั้นยืนยันว่าเขาไม่ได้โดนฉ้อโกงนี่คุณโอ๊ตบอกนอกนั้นท่านผู้ชมลองดูค่ะคุณเกตก็มีหมายจับค้างเก่าในข้อหาฉ้อโกงสองหมายของลำปางนะสิงหากันยาหกเจ็ด คุณชินมีประวัติถูกดำเนินคดีอาญาร่วมกันรับของโจรในปีหกแปดคุณเท็ดดี้หมายจับค้างเก่าศาลแขวงชลบุรีมกราคมหกแปดเมาแล้วขับกับเคยถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงที่หัวหมากปีห้าแปด คุณบอสก็มีหมายจับค้างเก่ายักยอกทรัพย์หนึ่งหมายมกราคมหกแปดยักยอกทรัพย์อีกหนึ่งหมายหกเจ็ดนี้เอง ทำไมประวัติมาในทำนองคดีเกี่ยวกับทรัพย์กันทั้งนั้นเลยคะ
โอ้ยรวมตัวกัน
<laughs>
<laughs> หรรษาเฮฮาปาร์ตี้มาก
แล้วก็กล่าวหากันไปมาใช่ไหมว่าใครโกงใครใครพูดไม่จริงอืม
อืม อืมเฮ้ยทอง